สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม StarCraft สอง กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะและในวันนี้เราอยู่กับคุณ Conquest Ace นะฮะ เป็น Zerg สีแดงที่ฝั่งซ้ายล่างนะฮะส่วนคู่ต่อสู้ของเขาคุณ Pick Up นะครับผมเป็น Zerg สีน้ำเงินที่ฝั่งขวาบนนะฮะ อ่าอยู่ในลีก Diamond ด้วยกันทั้งคู่เลยนะฮะ อ่าแต่ว่าฝั่งสีแดงนี่เป็น Zerg แบบเขาเรียกว่าอะไรนะ Zerg จักรกลนะอันนี้นี่เป็น Zerg ของแท้นะ Zerg ที่เป็นชีวภาพเลยนะ อ่ะตาม skin นั่นแหละเออไม่เกี่ยวกับรูปเกมนะอ่ะ อยู่ใน map Dynasty แอล อี นะครับซึ่งเป็น map ที่ ดูสวยงามนะแต่ไม่มีหอเซลนาก้าเช่นเดิมนะตรงนี้มีสะพานให้ข้ามไปได้เอ๊ะได้เปล่าวะ ไม่รู้น่าจะไม่ได้หรอกมั้งอืมเพราะสะพานมันขาด อ่ะมาดูกันนะว่าจะเป็นยังไงนะครับฝั่งสีน้ำเงินตอนนี้ขึ้น spawning pool ก่อนเลยนะในขณะที่ฝั่งสีแดงลง hatchery ก่อนนะ อาจจะเป็น hatch gas pool นะของฝั่งสีแดงส่วนฝั่งสีน้ำเงินเนี่ยอาจจะเล่น Zergling Rush ก็ได้นะมาแล้วครับโอ้โหกดมาสี่ตัวหกตัวอย่างรวดเร็วขนาดนี้มีอยู่อย่างเดียวคือเล่น Zergling Rush นะ อย่างไม่ต้องสงสัยเลยนะครับผมโอ้โหแล้วตรงนี้ยังไงเนี่ย spawning pool อ่ะฝั่งสีแดงเพิ่งจะมานะอ๋อเล่น hatch pool นะฮะ ยังไม่ลงแก๊สนะครับ hatch แล้วก็มา pool เลยนะ โอเค แล้วยังไงครับตรงนี้กดโดรนมาก่อนนะยังไม่มี Zergling มาเพราะว่าฝั่งสีแดงยังสร้าง spawning pool ไม่เสร็จนะฮะ ลืมนะครับลืมไม่ใช่อะไรหรอกพูดแก้เขินวะ เขินเลย <laughs> อ่ะ ฝั่งสีน้ำเงินตอนนี้ Zergling เราจะอู้ไม่ใช่แค่ Zergling นะมีคนงานมาด้วยนะครับเฮ้ยเดี๋ยวนะ คุณจะ pull the boy เหรอครับผม อืม ยังไงครับเนี่ยแต่ว่า เอาโดรนมาด้วยก็ดีอย่างหนึ่งนะอาจจะสร้าง hatch ข้างๆกันก็ได้นะ <laughs> อ่า ตรงนี้ฝั่งสีน้ำเงินส่ง Zergling ไหลขึ้นมาตรงนี้พร้อมกับโดรนสีแดงเห็นแล้วนะครับดึงโดรนเข้ามา ปะทะด้วยกันฮะอย่างดุเดือดเลือดพล่านนะครับตรงนี้เจอ Zergling เข้าไปโดรนแตกไปหนึ่งนะฮะ โอเคจับแปลงร่างเป็น Spine Crawler ก่อนเลยนะณจุดนี้แล้วตรงนี้ฝั่งสีน้ำเงินโอ้เอาคนงานมาเพื่อสร้างป้อมนะฮะ Spine Crawler โอ้โหอย่างเดือดเลยนะอย่างเดือด ยังไงล่ะครับเนี่ยแล้วฝั่งสีแดงเขาจะเล่นอย่างไรครับโอเค Zergling มาแล้วนะ พอฟัดพอเหวี่ยงโอเคต้องทำลายต้องเร่งทำลายป้อมนะจังหวะนี้ก่อนที่มันจะเสร็จนะครับแต่ฝั่งสีน้ำเงินก็ไม่ยอมนะครับส่ง Zergling ตามเข้ามาอีกเรื่อยๆนะฮะ อือหือเรียบร้อยครับแตกไปสองแล้วนะฮะ ตรงนี้สามแล้วป้อมนี้เสร็จเรียบร้อยครับฝั่งสีน้ำเงินได้ป้อมมาแล้วนะจังหวะนี้ตรงนี้ป้อมฝั่งสีแดงก็กำลังจะเสร็จนะครับมาแล้วหนึ่งนะฮะ เรียบร้อยครับผมอือหือ เดี๋ยวยังไงครับมีการย้ายตำแหน่งนิดหน่อยนะฮะอือหือสองป้อมเอามารุมเลยนะฮะ จังหวะนี้โอ้โหเป็นการป้องกันฐานที่แบบเหนือความคาดหมายมากเลยนะฮะแต่ก็เข้าใจได้นะครับก็คือสร้างป้อมอัดกันนะ ตรงนี้จิ้มเลยครับฝั่งสีน้ำเงินก็มาเติมอีกนะฮะอือเรียบร้อยครับยังไงครับ ป้อมจะแตกไหมครับไฟลุกแล้วนะครับผมเออ skin นี้นี่เวลาเลือดน้อยนี่ไฟมันลุกนะไม่ใช่เลือดพุ่งนะครับผมตรงนี้เอ้ยถอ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 ยโอ้โหฝั่งสีน้ำเงิน จี จี นะครับบอกไม่ไหวแล้วนะโอ้โหกะจะเล่น Zergling Rush นะฮะแต่ว่าฝั่งสีแดงนี่ป้องกันบ้านได้ดีเกินไปนะฮะ ไม่สามารถที่จะ สู้ได้นะเพราะว่าเอาจริงๆเนี่ยฝั่งสีน้ำเงินถ้าหากว่าส่ง unit มาแล้วตายหมดอย่างเงี้ยฝั่งสีแดงเข้าสวนกลับคืนมาปุ๊บตัวเองจะกันบ้านไม่อยู่นะฮะ นั่นแหละครับก็เลย ก็ยอมแพ้ไปเลยแล้วกันนะประมาณนี้อ่ะสรุปชัยชนะได้ตกเป็นของคุณ Conquest Ace ฝั่งสีแดงนะฮะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับขอบคุณครับ